สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ยังอยู่ที่ พะเยาอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยาจ้ะ นี่เป็นโรงพยาบาลพะเยานะ โรงพยาบาลมหาลัยพะเยาจ้ะ นี่คือด้านหน้านะ ตึกสวยงามมากเลยเพื่อนๆ เป็นสถาปัตยกรรม ล้านนาเลยจ้ะ นี่คือรูปของ พระบรมราชชนกนะจ๊ะ กับสมเด็จย่าจ้ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆบริเวณ มหาลัยนะ เจว่าน่าจะเป็นมหาลัย อันดับที่3นะ รองจาก อันดับ1คือ เชียงใหม่ อันดับ2คือมหาลัยแม่ฟ้าหลวง พะเยาน่าจะเป็นอันดับ3นะ อยู่ทางภาคเหนือตอนบนจ้ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวเจ๊จะถ่ายข้างล่างให้ดูนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่17สิงหาคม ร่มรื่นมากเลยต้นไม้เยอะมาก นี่จ้ะ ดูทางเข้าเขาสิ สวยงามมากเลย มีธนาคารกรุงไทย อยู่ในภายในมหาวิทยาลัยนะจ๊ะ ที่นี่เขาจะมีรถบัสรับส่งนักศึกษานะจ๊ะ เพราะว่าพื้นที่ มหาวิทยาลัยนี้แบบ ใหญ่มากต้อง จักรยานทั้งจักรยานทั้งมอเตอร์ไซค์นี่เต็มลานจอดจักรยานมอเตอร์ไซค์เลยจ้ะ นี่เป็นหอ พระพุทธรูปจ้ะ หอพระประจำมหาลัยนะจ๊ะ สวยงามมากเลย เป็น สร้างแบบสไตล์ล้านนานะจ๊ะ ดูสิเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ พาเข้าไปกราบนะจ๊ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล จ้ะ ต้นไม้เยอะมากเลย ดูสิ นี่เป็นสวนนะ ถ้าถ่ายขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลย ดูสิ ต้นไม้ป่าเต็มไปหมดเลยจ้ะ จ้ะ หอพระนะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ สไตล์ล้านนานะจ๊ะ นี่จ้ะ จ้า เดี๋ยวมากราบไหว้ทำบุญกับเจ๊นะจ๊ะ จ้ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า